สวัสดีค่ะนะคะ พี่ก็นะคะ มาทำคลิปต่อ YouTube นะคะ ให้จบ 21 วันเนาะ เอาของวันนี้แล้วกันนะ ทำไมนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ย เราต้องมีความสุขนะ เราต้องตื่นเต้นกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันใน YouTube เปิดเพลงไม่ได้ นะ เปิดได้แต่มันจะเป็นลิขสิทธิ์ของคนคนนั้นนะคะ เราไม่เปิดดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวลองเปิดเพลงคลาสสิกอาจจะเปิดได้ ในการที่เราขายของออนไลน์เนี่ยทุกคน หรือเราออกไปขายค้าขายอะไรก็ช่าง ให้เราคิดดีพูดดีทำดี แสงอยู่ไหนคะ มันจะได้เจอแต่เรื่องราวดีๆ เจอแต่คนดีๆ ถ้าวันนี้เราเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหม เราไม่รัก ในงานนี้ ไม่ว่าจะงานไหนค่ะ ถ้าเราไม่รัก ถ้าเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันก็จะทำไปไม่นานก็จะเลิก ต่างกับกันอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย หรือการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้สำหรับเราอะ เราขายของออนไลน์มาเยอะแยะมากมายอะมันทำให้เรามีรายได้จากการขายของออนไลน์ ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ มันก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ อย่างเช่นเราออกไปขายของแทนที่อย่างที่ไปขายสังขยาใช่ไหมแทนที่เราจะมองว่าเฮ้ย จะเอาคนจากไหนจะมาซื้อของของเรา และต่างกับการพี่ก็คิดว่าเฮ้ยวันนี้คนจะซื้อของเราเยอะมาก เราจะขายดีมาก ก็ขายดีจริงๆ เนี่ยเหมือนกับการขายของออนไลน์เหมือนกัน ถ้าเราคิดได้แบบเนี้ย บอกเลยว่า มันมีโอกาสสูงที่เราอ่ะจะมีชีวิตดีจากการขายของออนไลน์ เราสามารถประสบความสำเร็จได้ อย่างน้อยอ่ะ ถ้าหลักหลายหมื่นเนี่ย หลักแสนเนี่ยได้ หลักล้านก็ได้ ถ้าเรากล้าตั้งเป้านี่ถ้าวันนี้เราตั้งเป้าไปแล้วอ่ะ เราขอมีรายได้หลักล้านใช่ไหม ต่างกับการถ้าเราตั้งเป้าแล้วเราไม่ลงมือทำอะไรเลย มันก็จะไม่ได้ วันนี้ในการลงมือทำงานเนื้องานของเราเนี่ย ทุกคนพี่อยากจะบอกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะมาทำงานร่วมกับพี่นิดนะ โดยเฉพาะมือใหม่ เราอย่าได้ไปแคร์คนที่เขาไม่ใช่ลูกค้าของเรา ถ้าวันนี้มีใครที่แบบเขามาดราม่าคิดลบต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานของเรา บล็อกค่ะนะหน้าที่ของเราคือบล็อก ถ้าคนนั้นไม่ใช่บล็อก คนที่ใช่คือคนที่จะ inbox มาสั่งซื้อสินค้าเราเท่านั้น คนที่เขาอยากจะได้สินค้าเราจริงๆ นั่นแหละ เราจะได้ขายเราจะได้เงิน เรามีหน้าที่แค่ให้คุณค่าของสินค้าเรา เรามีหน้าที่โพสต์ขาย มีหน้าที่อัดคลิปไลฟ์สดขายของ นี่แหละหน้าที่ของเรา แล้วให้เราตั้งใจทำ ตั้งใจแบบมีความสุข รู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะ ไม่ใช่แบบตั้งใจแบบว่าเฮ้ย ซีเรียส เครียด อะไรแบบเนี้ย มันจะไม่มีทางขายได้ขายดีเลย ถ้าวันนี้เราอยากก้าวกระโดดในชีวิตการงานเราทุกด้าน ให้เรามองโลกในแง่บวก ใครจะว่าเราโลกสวย มันก็เรื่องของเขา ฉันโลกสวยแล้วฉันมีความสุข อ่ะ นี่แหละชีวิตที่ฉันต้องการ คือต้องการให้ตัวเองมีความสุข ฉันไม่ต้องการที่ฉันต้องไปอยู่ใน คนนี้ให้เป็นแบบนี้ คนนี้ให้เป็นแบบนี้ ทุกคนต้องการไหมล่ะ พี่ก็ไม่ต้องการ เราไม่ต้องการที่แบบว่า เฮ้ย ทำแบบนี้สิ ทำแบบนี้สิ ทำแบบนี้ ไม่เอาค่ะ ทำตามใจตัวเอง ทำที่ถูกต้อง แล้วทำตามใจตัวเอง ไม่บังคับใครด้วย คุณมาเชื่อเราสิ เนี่ย เราเชื่อแบบนี้เราเฮงนะ เรามีหน้าที่ให้อะ ถึงเวลาเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่เอง คนที่เขาต้องการซื้อสินค้าเราเนี่ย เราบ่ได้ยากค่ะ ก็สิโอนก็โอนง่ายๆโลดเนาะ มันเป็นจั่งซั้น วันพี่ขอจบคลิปแค่นี้นะ อ่ะ สรุปคือนะ มีความสุขลงมือทำ รีวิวสินค้า ให้คุณค่าเกี่ยวกับสินค้า บอกวิธีการขาย บอกแนวคิด นี่แหละหน้าที่ของแม่ค้าออนไลน์หรือของสายเสก อะไรเกิดขึ้นก็ปล่อยวาง แล้วก็ลงมือทำใหม่ในทุกวัน แค่นี้แหละ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย